เครียดกันอยู่ไหมคะ วันนี้ครูโมโกดิลเลอร์นะคะ จะมาบอกวิธีการแก้เครียดค่ะ ที่ง่ายที่สุดนะคะ นั่นคือการขยับร่างกายตัวเองนะคะแต่วันนี้จะมาบอก 3 วิธีเคล็ดลับนะคะ ในการขยับร่างกายแล้วได้เงินด้วยนะคะ ข้อแรกเลยนะคะสำหรับวิชาชีพของการตัดแต่งรูปค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ จะต้องใช้ภาพนะคะ ในการสร้างสรรค์นะคะ เพื่อเกิดการต่อยอดค่ะ เกิดการดึงดูดค่ะ เกิดการน่ามองค่ะ เกิดการสนใจค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่ค้าออนไลน์ต้องใช้ภาพเยอะมากๆเลยนะคะ คุณเอาไปฝึกแต่งรูปนะคะ เวลาช่วงนี้นะคะ โปรแกรมไหนเนาะที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยในการตัดแต่งรูปครีเอทีฟสร้างสรรค์อย่างไรเนาะเราจะได้เผื่อไปรับจ้างนะคะ การทำภาพสวยๆนะคะ ภาพละ 200 เชียวนะแต่ถ้ามือใหม่เนี่ยคุณอาจจะลดลงมาได้นะคะ 150 100 บาทนะคะ นั่นคือเม็ดเงินนะคะ ที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดให้กับตัวคุณเองได้เลยนะคะ มาข้อที่ 2 ค่ะ นั่นคือการตัดแต่งคลิปวิดีโอค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ สามารถนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ สร้างสรรค์นะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะธุรกิจออนไลน์อย่างเดียวนะคะ เราสามารถเอาไปตัดแต่งแล้วยิงคลิปนะคะ ขายของได้ด้วยนะคะ นั่นคือการกิจกรรมนะคะ ที่มันสร้างสรรค์แล้วสร้างมูลค่าให้กับคุณนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำธุรกิจใดๆก็ตามตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มสนใจนะคะ เข้ามาการทำยิงแอดนะคะ การทำสร้างไลฟ์สร้างเพจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคลิปนี้คือหนึ่งในกิจกรรมนะคะ ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ เอาไปดูกันสิคะว่าโปรแกรมไหนเนี่ยสามารถทำแล้วมันสวยงามเลิศเลอขนาดนั้นนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะสำหรับคนไม่เอาเลยนะคะ แต่งรูปแต่งภาพแต่งคลิปนะคะ มาวิธีนี้แล้วกันนะคะ ก็คือการออกมาพูดค่ะไลฟ์นะคะไลฟ์สดนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ คุณรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ออกมาเถิดนะคะ ไม่ต้องกังวลใดๆ วันนี้เนี่ยเราถือว่าออกมาสร้างสรรค์ตัวเองออกมาฝึกตัวเองนะคะ ออกมาพูด ออกมาดูสิคะว่าการมองหน้ากล้องนะคะ การดูลูกตาเป็นอย่างไรนะคะ การอ่านคอมเมนต์เวลาคนไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะที่คุณจะได้ฝึกตัวเองนะคะ สร้างสรรค์ตัวเองนะคะ เพราะหลังจากโควิดแล้วเผื่อมีโอกาสสร้างเป็นธุรกิจได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ เป็นไอดอลดีๆนะคะ ออกมาไลฟ์เก่งๆเนี่ยเขาจะจ้างคุณออกไปไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ ดีไหมคะ วันนี้ครูโมก็มาแนะวิธีการนะคะทำกิจกรรมให้กับตัวเองนะคะเผื่อสร้างผลลัพธ์สร้างรายได้นะคะ ให้กับธุรกิจของเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะครูโมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า